สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยสันสตอแมนแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ วันนี้ตรงกับฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้หัวข้อว่านานเท่าไหร่ ก็รอ รออะไรหมายความว่ายังไง เริ่มต้นเนี่ยนะครับ สันสตอแมนบอกว่าฆราวาสเนี่ยเขาหยุดเหล้าเข้าพรรษากัน ส่วนพระซึ่งหมายถึงพระพยอมเนี่ยแหละครับ บอกว่าเข้าพรรษานี้จะหยุดพูดเรื่องการเมืองตลอดสามเดือนเต็มส่วนศีลข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีเนี่ยท่านจะยังรักษาอยู่ได้อีกหรือเปล่าคอยเฝ้าสังเกตดูก็แล้วกันนะครับ อ้าวแต่นั่นเนี่ย พยายามปิดปากไม่พูดไม่วิจารณ์การเมืองมาแรมปี หลังจากเจอมรสุมชีวิตกระหน่ำซะโซซัดโซเซ แต่พลันเริ่มแกร่งขึ้นมาปุ๊บเสกโลโซร็อกเกอร์คนดังก็อดไม่ได้แล้วครับ วันก่อนนู้นเลยนะครับประกาศบนเวทีคอนเสิร์ตบอกว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ผมจะร้องเพลงกับคุณทักษิณชินวัตรเขาจะกลับมาในวันที่สิบสิงหาคมนี้ เพื่อนๆ ไม่เคยชอบให้กูพูดอย่างนี้สักเท่าไหร่หรอกแต่ขอพูดหน่อยเถอะเพราะว่ามันหัวใจเป็นประชาธิปไตย เสกโลโซพูดไว้อย่างนี้นะครับ และพร้อมกันนี้เนี่ยก็ได้ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอซึ่งคนละเนื้อกับเพลงนานเท่าไหร่ก็จะรอของคุณชลัมเทพชัยที่ขึ้นต้นบอกว่าตัวถึงไกลใจอยู่เคียงคู่ ดวงใจไม่ห่างไกลจอมขวัญ รักยังคงมั่นใฝ่ฝันไม่วายนานแสนนานและไกลแสนไกลไม่นายน้ำใจรักไม่เสื่อมไม่คลายสลายขาดรอน นี่แหละครับแม้แต่เนื้อร้องทำนองต่างกันใครที่ฟังทั้งสองเพลงเนี่ยก็น่าจะรู้สึกได้ถึงความไพเราะ และก็ความซาบซึ้งของคนที่มีเยื่อใยมีความผูกพันที่ดีต่อกันนะครับ โดยเฉพาะนายทักษิณชินวัตรผู้ที่ถูกกล่าวถึงเมื่อได้ฟังเพลงของคุณเสกเข้าเนี่ยถึงกับเก็บอารมณ์ไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับต้องรีบแชร์ ติ๊กต็อก พร้อมกับข้อความบอกว่าขอบคุณเสกมาก ที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอให้ผม คอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ดไม่ว่างเชิญผมผมแจมได้นะ ทักษิณบอกว่าอย่างนี้นะครับ เอาละครับก็เป็นความหวังความปรารถนาของคนพลัดบ้านพลัดถิ่นมาอย่างยาวนานนะครับ พอได้ยินได้ฟังอะไรข้างหน่อยหนึ่งที่มันกระตุ้นใจ ก็จะเคลิ้มแต่ตอนนี้คงจะสะดุ้งรู้สึกตัวแล้วนะครับว่าดิวล่มกูไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วว่ะ ความหวังกับความฝันที่จะได้กลับบ้านแบบเท่ๆมาเลี้ยงหลานเนี่ยมันช่างเหมือนกับปราสาททรายนะครับแค่คลื่นกระทบเบาๆเนี่ยก็พังทลายไปในพริบตาแล้ว หรือว่าจะเป็นลางไม่ดีที่คุณเสกมอบให้หรือเปล่าเพราะว่ามีเพลงให้กำลังใจเพลงที่ให้ความรักความคิดถึงอีกตั้งมากมายนี่ครับทำไมไม่ร้องล่ะครับแต่กลับไปร้องนานเท่าไหร่ก็รอเหมือนจะรู้ว่ายังจะต้องรอรอแล้วก็รอนายทักษิณไปอีกต่อไปนานเท่านานนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมอยากจะให้เป็นเพียงเรื่องเพ้อเจ้อของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อย่างที่คุณอุ๊งอิ๊งว่าเอาไว้กันแล้วกันนะครับหมายถึงว่าสิบสิงหาคมเนี่ยนายทักษิณจะบินมาลงที่ดอนเมืองตามคำมั่นสัญญา แล้วคุณเศรษฐาทวีสินก็ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบโดยมีก้าวไกลไม่มีลุงแต่มีน้องลุงเข้าไปแทน อ้อแต่ห่วงอยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเพราะว่าคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยได้โพสต์เหมือนกับเป็นการขู่นะครับบอกว่าทางออกของคุณทักษิณเนี่ย เมื่อกลับถึงเมืองไทยแล้วสิ่งที่คุณทักษิณต้องเจอทันทีภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือคุณทักษิณถูกหมายจำคุก และเอาไปคุมขังเอาไว้ที่เรือนจำเพื่อกักโรคซึ่ง ผมคิดเองนะครับ ผมนี่หมายถึงนิพิฏฐ์เนี่ยนะครับผมคิดเองนะครับหนึ่งคุณทักษิณเนี่ยต้องถูกกักโรคสิบวันโดยไม่กักรวมกับคนอื่นเพราะว่าคนไม่เท่ากันครับ สองหลังจากถูกกักโรคเนี่ยต้องมีการตรวจสุขภาพผมก็คิดเอาเองอีกเหมือนกันว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องมีอาการปวดเอวปวดหลังเพราะว่านั่งเครื่องมานานแล้วก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในห้องแอร์ที่เป็นอิสระแยกจากผู้อื่นเพราะว่าคนมันไม่เท่ากันไงครับ สามครับหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างขังยาวก็จะมีทางเลือกสองทางคือ สามจุดหนึ่ง ขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล แต่ก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าคนต้องโทษทุจริตเนี่ยมันมีเยอะหลายพันคนด้วยกันเมื่อคุณทักษิณใช้วิธีการแบบนี้คนเหล่านั้นเขาก็จะใช้วิธีการแบบนี้บ้างมันก็จะยุ่งสิครับ อันนี้ข้อ สามจุดหนึ่ง ข้อ สามจุดสอง เนี่ยคือ Set Zero กระบวนการพิจารณาคดีของคุณทักษิณใหม่ตามแนวทางที่คุณปิยบุตรเนี่ยเคยให้คำแนะนำเอาไว้ แต่ว่ากระบวนการนี้ แม้ว่าจะไม่เรียกว่าเป็นการนิรโทษกรรมก็จริงแต่ต้องออกเป็นกฎหมายนะครับเพื่อลบล้างหรือไม่ก็ยับยั้งคำพิพากษาที่ตัดสินไปแล้วซึ่งไม่ง่ายหรอกครับที่จะผ่านรัฐสภาแล้วก็ผ่านด่านของสว เราคิดเลยครับ ว่าคดีที่ศาลฎีกาตัดสินไปแล้วเนี่ยครั้นมาตัดสินใหม่ศาลฎีกาจะยกฟ้องคิดอย่างนั้นเลยครับ เออ อยู่โน่นดีกว่ามั้งไม่ต้องกลับมาแล้วครับ